สวัสดีครับพบกับผมบอมเจออโต้นะฮะวันนี้ผมพามาดูรถตู้ครับเป็นรถตู้ปี สองพันสิบแปด นะฮะตัวนี้เป็น TOYATA Commuter นะฮะ อ่าตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะเกียร์กระปุกจำนวน สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับผมคันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะฮะ คันนี้มีเก็บสีมานิดหน่อยนะฮะมีแค่สะเก็ดหินตรงฝากระโปรงนะเราเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับมีแค่นั้นครับไม่มีชนหนักรับประกันได้ครับ ใครกำลังที่หารถสวยอยู่นะฮะมาที่หาไอมาหาเราได้ที่เต็นท์เจออโต้นะครับผมคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับผมเนี่ยเดิมโรงงานนะฮะเมดอาร์ค ไม่เคยทำมาใหม่นะถ้าทำมาจากอู่ไหนเนี่ย มันจะไม่เหมือนจากโรงงานครับเมดอาร์คนะครับแล้วก็เหลี่ยมเพจขอบด้านข้างคิ้วนะฮะยังคมๆอยู่เลยครับจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับตัวนี้กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะฮะ ฟิล์มของเราติดหกสิบให้นะฮะ รอบคันล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับผม ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในต่อนะครับส่วนด้านในนะครับคันนี้รถวิ่งน้อยมากครับรถปี สองพันสิบแปด ส่วนมากรถตู้จะเป็นรถใช้งานอยู่แล้วครับไมล์มันจะค่อนข้างเยอะนะฮะแต่คันนี้วิ่งแค่แสนหน่อยๆเองครับ แล้วก็ปุ่ม ปุ่มกระจกนะฮะนี่ปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนกระจกซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้านะครับส่วนด้านข้าง กระจกปรับด้านข้างเป็นไฟฟ้าตรงนี้เป็นออโต้นะครับผม ส่วนเกียร์นะฮะเนี่ยเป็นเกียร์กระปุกธรรมดาครับ ห้าเกียร์ อ่า คันนี้จะเป็นแอร์หลังคานะมีแอร์หลังคา มีปุ่มกด ปิดเปิดให้นะครับผม จะมีถังดับเพลิงติดรถมาให้นะครับแล้วก็มีค้อนทุบกระจกให้สามจุดจะมีให้ สามจุดหนึ่ง แล้วก็ฝั่งโน้นนะด้านหลังสองจุดครับผม ด้านหลังจะเป็นทางออกฉุกเฉินได้นะครับสามารถทุบกระจกได้ครับผมกว้างครับ คันนี้นั่งสบายเนี่ย แล้วตัวเนี้ยปรับเบาะได้เนี่ยปรับพับ เวลาออกนะ ข้างบนเนี่ยผมยืนผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเกือบเนี่ยติดนิดเดียว สูงหนึ่งร้อยแปดสิบติดนิดเดียวกว้างมากครับเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะครับผม ใครที่มีครอบครัวใหญ่ๆนะฮะสามารถนำคันนี้ไปใช้งานได้นะครับ ภายในกว้างครับภายในกว้างขวางมีแอร์หลังคา แอร์หลังคาครับ ภายในดูกว้างขวางนะครับคันนี้นะครับเหมาะสำหรับ ท่องเที่ยวหรือเดินทางไกลครอบครัวใหญ่ๆนะครับใส่สัมภาระด้านหลังได้เยอะ นั่งสบายสะดวกสบายนะฮะกับการใช้งานนะฮะ คันนี้เหมาะสำหรับการที่แบบเราซื้อไปแล้วเราไปทำเป็นกิจการของตัวเองนำเที่ยวหรือว่า ใช้เป็นร่วมก็ได้นะครับใช้เป็นรถร่วมก็ได้ครับใช้ได้อย่างครับรถตู้ ใช้ในครอบครัวก็สะดวกสบายครับมันเป็นรถที่ใหญ่และกว้างขวางเพราะว่าตอนนี้เป็นตัวหลังคาสูงแล้ว เป็นตัว สองพันสิบแปด นะหลังคามันจะสูง เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังตรงนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนให้นะฮะแล้วก็มีที่ฉีดให้นะครับผม ด้านหลังนี่เราไม่เคยชนมานะฮะมีเดิมๆทั้งนั้นเลยครับผมเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะพามาดูด้านใน ของตัวรถกันนะครับ นี่ครับผมด้านหลังเบาะด้านหลังจะสามารถพับขึ้นไปเก็บได้นะครับสามารถพับขึ้นไปเก็บได้ใส่ของใส่จักรยานหรือของชิ้นใหญ่ๆครับใส่ได้เลยครับมอเตอร์ไซค์ก็ใส่ได้ครับเพราะว่าด้านหลังมันสูงกว้างใหญ่ฮะ นี่ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะเหลือเยอะเลยครับผมฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดูนะครับ อันนี้ติด อ่า นี่ครับ ที่เกี่ยว เกี่ยวขอ ตรงนี้สามารถใส่ของได้เยอะมากครับจะเป็นถังปิกนิกหรืออะไรก็ตามแต่กระเป๋าใบใหญ่กระเป๋าเป้ใบใหญ่สามารถวางใส่ได้สะดวกสบายนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูราคาคันนี้กันบ้างครับคันนี้ตั้งอยู่ที่หกแสน สองหมื่นแปดพันบาทนะครับแต่วันนี้ผมลดให้นะฮะตอนนี้ผมลดราคาให้เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ฟังไม่ผิดนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับคันนี้ออกห้างป้ายแดงหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นกว่าบาทนะครับผมคันนี้นะครับผม คันนี้เครดิตดีนะฮะลูกค้าคันไหนเครดิตดีนะครับสามารถ จัดได้เต็มแล้วก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ คันนี้เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทประมาณนั้นนะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ของผมเองนะครับบอมเจออโต้ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับผม แล้วก็ฝากกด ติดตาม กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วก็นำรถสวยๆมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีรถดีๆมานำเสนอให้ครับครับขอบคุณครับ